สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับเข้าสู่ Automate Income ผมพิทักษ์ AI หรือโค้ชต้นนะครับ วันนี้เราจะมาคุยรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องการ เคลียร์ vision นะครับทำ vision ให้แบบ ใสเคลียร์ เข้าสู่เป้าหมายตามที่เราต้องการ มีเทคนิคทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ครับอย่าลืมช่วยกด subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามนะครับ พี่น้องจะได้รับฟังรับชมนะครับ ข่าวสารเทคโนโลยีทางการทำเงินออนไลน์ได้อย่างทันเวลาครับ
ครับพี่น้องท่านใหม่นะครับที่เข้ามารับฟังรับชมช่อง Automate Income หรือ AI นี้นะครับ ผม พิทักษ์ AI นะครับหรือโค้ชต้นนะครับ เเรา พูดเกี่ยวกับเรื่องสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดการทำ Marketing ออนไลน์นะครับในยุค นี้นะครับแล้วก็อนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับว่าเราสามารถที่จะทำการตลาดยังไง แล้วก็ทำธุรกิจออนไลน์ในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการออนไลน์นะครับอย่างมีประสิทธิภาพ ได้ยังไง ทำเงินจำนวนมากกว่า เก่านะครับ จากระบบเดิมๆเนี่ยเราทำกันยังไงนะครับซึ่งทุกอย่างนะครับมีเคล็ดลับมีการต้อง ฝึกฝีมือด้วยกันทั้งนั้นนะครับ ถ้าเราคิดเองนะครับก็จะเป็นมุมมองเฉพาะของเราอย่างเดียวนะครับแต่ถ้ามีการฝึกมีการโคชชิ่งอย่างเป็นระบบนะครับผลลัพธ์นะครับมันจะค่อยๆออกมานะครับแล้วก็สิ่งที่เรากำลังจะสื่อสารวันนี้นะครับสำคัญมากๆเลยนะครับพี่วิ่งน้องจะต้อง เข้าใจกระบวนการว่า สิ่งที่พี่น้องจะไปนะครับ สิ่งที่น้อง ตั้งเป้าไว้นะครับมันจะไปถึงจุดนั้นได้ยังไงนะครับบางคนนะครับอออยากจะไปตรงจุดที่เขาต้องการนะครับแต่ว่าได้แค่นึก ได้แค่ เอ่อเขียนออกมาแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าไม่ลงมือปฏิบัติจริง มันยังมี สิ่งที่เกี่ยวข้องสิ่งอื่นอีกนะครับซึ่งสำคัญมากๆที่ทำให้ผู้นั้นไม่ประสบผลสำเร็จนะครับและคนประมาณห้าคนในร้อยเท่านั้นนะครับที่ไปถึงตรงจุดเป้าหมายที่เขาเซตไว้นะครับแล้วก็คนที่สำเร็จแล้วนะครับเขามีระบบคิด วันนี้นะครับที่ผมกำลังจะสื่อสารหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาสื่อสารกันว่าระบบการคิด framework ของคนที่เขาประสบผลสำเร็จนะครับเขามีกระบวนการคิดยังไงและเราจะนำไปประยุกต์ปฏิบัติยังไงนะครับ และจุดนี้นะครับ สำคัญนะครับพี่น้องเอ่อหากต้องการที่จะ short note นะครับหรือจดไว้นะครับหยิบปากกากระดาษออกมาเลยนะครับและจะได้กับตัวพี่น้องเองนะครับประเด็นแรกเลยนะครับพี่น้องต้อง เข้าใจนะครับว่าจุดที่พี่น้องเป็นอยู่ตอนนี้นะครับอยู่ในจุดไหนนะครับเราหลายๆคนนะครับ ยังไม่ เช็ครายละเอียดของเราว่าเราตรงอยู่อยู่ตรงจุดปัจจุบันนี้ครับ status ไหนยังไงนะครับเหมือนกับเราขับรถนะครับเวลาตั้งพิกัด จี พี เอส นะครับเห็นไหมครับเราก็ต้องระบุจุดเริ่มต้นถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นจุดที่สำคัญนะครับวันนี้ประเด็นแรกเลยนะครับก็คือ ตัวนี้นะครับ จุด ที่เราอยู่นะครับ ปัจจุบัน โอเคนะครับตรงจุดนี้นะครับเป็นจุดที่ เราต้องเข้าใจนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยครับเราอยู่ status ไหน เราอยู่ในเงื่อนไขไหนนะครับและ ต้องมีปัจจัยอะไรบ้างนะครับที่จะ จำเป็นนะครับในการที่เราจำเป็นต้องวิเคราะห์ออกมาให้ได้ว่าเรามี อัตราค่าใช้จ่ายต่างๆถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นลักษณะการ burn rate นะครับทุกอย่างนะครับต้องมีการ burn rate ไม่ว่าจะค่ากินค่าใช้ค่าอยู่ ค่า รถนะครับค่าน้ำค่าไฟเห็นไหมครับนี่ก็คือ burn rate ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจกระบวนการตรงนี้ให้ได้นะครับว่า จุด status ที่เราอยู่ตอนนี้นะครับมันมีเงื่อนไขปัจจัยอะไรบ้างนะครับ จุดที่สองนะครับก็คือจุดที่เราจะไปนะครับ จุดนี้สำคัญ ไม่น้อยเลยนะครับคือจุด ที่เรานะครับ ต้องการไปนะครับ หาจุดที่ หนึ่งนะครับ เราต้องการจะไปจุดที่ สอง นะครับ หลายๆคนนะครับ ไปไม่ถึงมันมีเหตุปัจจัยของมันนะครับเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ ให้เห็นภาพนะครับว่าทำไมถึงไม่ประสบผลสำเร็จนะครับทำไมถึงเข้าไปไม่ถึงทั้งๆที่เขามีความพยายามนะครับแล้วก็หลายคนนะครับไปศึกษาไม่หยุดเลยนะครับเดี๋ยวไปอบรมที่โน่นที่นี่ที่นั่นนะครับ สนใจจะไปตรงโน้นสนใจจะไปตรงนี้สนใจจะไปตรงนั้นนะครับบางคนเ เห็นกัน มาอบรมอีกแล้วนะครับนี่สุดท้ายก็เหมือนเดิมไม่เห็นจะสำเร็จอะไรเลยนะครับ นี่ก็คือจุดที่เราต้องเซตให้ได้ก่อนว่า เรานะครับอยู่ตรงจุดปัจจุบันนี้นะครับอยู่ตรงไหนนะครับ ส่วนต่อไปก็คือจุดที่เราต้องการจะไปคือจุดที่สองเนี่ยนะครับ คือจุดไหนที่เราต้องการจะไป หากผมต้องการจะไปจากกรุงเทพนะครับผมก็จะไปเชียงใหม่นะครับผมก็จะกำหนดพิกัดจากกรุงเทพเห็นไหมครับจาก จี พี เอส แล้วก็กำหนดพิกัดเชียงใหม่มันมีหลายเส้นมากถูกไหมครับว่าจะไปเส้นไหน นะครับแล้วก็เรา สามารถเลือกได้ว่าจะไปอย่างไรนะครับแต่คำถามข้อที่สามนะครับสำคัญมากๆนะครับพี่น้องต้องตั้งคำถามตัวนี้นะครับ ทำไม ทำไมพี่พี่น้องๆจะไปตรงจุดสองจุดนั้นจุดปลายทาง ให้ตั้งคำถามนี้นะครับถามตัวเองนะครับว่าทำไมถึงอยากจะไปจุดที่สอง ปลายทางตรงจุดนั้น ทำไมเราต้องการจะไปนะครับ อย่างน้อยนะครับ สัก ห้าครั้งนะครับ ให้มากกว่าห้าครั้งถามนะครับว่าทำไมนะครับ บางคนต้องการที่จะลดน้ำหนัก ลดน้ำหนักบอกทำไมต้องการลดน้ำหนัก แตกลายมาเลยครับว่าสุขภาพตอนนี้เป็นยังไงเห็นไหมครับเอาทำไมต้องการแก้ปัญหาเรื่องสุขภาพ อ๋อมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเอ่อการทำงานเอาทำไมมันไปกระทบตรงนั้นเห็นไหมครับแล้วเราต้องลดน้ำหนักเท่าไหร่ยังไงนะครับตรงนี้ มันจะส่งผลว่าให้เรานะครับมุ่งมั่นเชื่อมต่อ จิตลงไปในจิตเรานะครับหากเราเขียนเฉยๆลอยๆนะครับมันไม่มีประสิทธิภาพ แต่ถ้าพี่น้องนะครับเชื่อมต่อสองจุดนี้นะครับแล้วตรึงไปในจิตนะครับจิตใต้สำนึกเรานะครับ ว่าทำไมเราต้องไปตัวสอง นะครับหลายๆคนบอกต้องการมีเงินมากยิ่งขึ้น อ่ะแล้วทำไมล่ะ ทำไมต้องการมีเงินมากยิ่งขึ้นผมยกตัวอย่างในระบบออนไลน์นะครับ จากสถิติแล้วนะครับคนประมาณ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับทำเงินได้ประมาณสัก หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ เพราะฉะนั้นในหนึ่งร้อยคนนะครับจะมี ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมเอา ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับหารด้วยหนึ่งร้อยมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับเงินที่จะทำให้คนคนนั้นเหนือกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัพขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่ง คือใน ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นก็คือ สองพัน เหรียญ เห็นไหมครับเขาจะกระโดดจากร้อยเหรียญมาเป็น สองพัน เหรียญ นะครับซึ่งคนกลุ่มนี้นะครับมีอยู่แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และจาก สองพัน เหรียญนะครับผมใช้สัดส่วนเดียวกัน ศูนย์จุดศูนย์ห้า หาร สองพัน นะครับก็จะเป็น สี่หมื่น เหรียญ เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดเรื่องเงินนะครับ ถ้าเราต้องการจะไปจากหนึ่งร้อยเหรียญตรงนี้ไปที่ สี่หมื่น เหรียญ หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ ไปที่ สี่หมื่น ยู เอส ดอลลาร์ ไม่ใช่เราเขียนตัวเลขอย่างเดียวนะครับ แล้วมันจะเกิดขึ้นไม่ใช่ดึงตัวเลขมาจากอากาศแล้วเขียนแล้วเดี๋ยวมันจะเกิดไม่ใช่นะครับ พี่น้องต้องเชื่อมต่อ จุดสองจุดนี้เข้าหากันนะครับวิธีการเชื่อมต่อก็คือต้องตั้งคำถามว่า ทำไมอ่ะเราอยากจะไปที่ สี่หมื่น เหรียญ มันมีเหตุปัจจัยอะไรที่เราต้องการต้องการที่จะไปที่ สี่หมื่น เหรียญต่อเดือน ต่อเดือนนะครับ ทำไมเราต้องไปตรงนั้น และพี่น้องต้องถามตรงนี้ ให้เข้มข้นนะครับ แล้วสร้างตัวภาพให้เกิดขึ้นในจิตใต้สำนึกให้ได้นะครับ ไม่งั้นนะครับจิตใต้สำนึกมันก็จะทำตามวิถีของมันนะครับมันไม่รับรู้นะครับว่าพี่น้องจะไปจริงหรือไม่ไปจริง และมันก็จะทำตามสิ่งที่พี่น้องบอกมัน แต่ถ้าพี่น้องเข้มข้นที่จะไปตรงจุดนี้นะครับแล้วเชื่อมต่อสองจุดนี้เข้าหากันด้วยคำถามว่าทำไม อาจจะเป็น สิ่งที่เราต้องการไปที่สี่หมื่นเหรียญเพราะว่าเราต้องการที่มีอิสระมากขึ้น เราต้องการมีเงินมากยิ่งขึ้น เราต้องการเอาเงินนี้ไปใช้จ่ายดูแลครอบครัว พ่อแม่มากยิ่งขึ้นเพื่อมีเวลากับเขามากยิ่งขึ้นเมื่อมีอิสระมากยิ่งขึ้น เห็นไหมครับมันจะสเปซิฟิกลงไปในจิตใต้สำนึก และตรงนี้จะมีพลังมากๆในการขับเคลื่อน นะครับ เมื่อเราเข้าใจกระบวนการสองจุดนี้ในการเชื่อมต่อจุดเข้าหากันแล้วนะครับ เราต้องไปกระบวนการข้อที่สี่ข้อต่อไปนะครับ ตรงนี้เราต้อง ราคาเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ในการไปจากจุดนี้ไปตรงจุดนี้ มันมีอะไรที่เราต้องเรียนรู้ มันมีอะไรที่เราจะต้อง ให้เกิดขึ้นตรงนี้แล้วมันมีคอสเกิดขึ้นเท่าไหร่ผมยกตัวอย่างจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ พี่น้องก็ ใช้รถก็อีกราคาหนึ่งถูกไหมครับ ใช้เครื่องบินก็อีกราคาหนึ่ง นะครับหรือถ้าปั่นจักรยานก็อีกราคาหนึ่งเห็นไหมครับคอสของมัน ไม่เหมือนกันเลยนะครับ และ ระยะเวลาก็แตกต่างกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่มี ประสิทธิภาพหรือทำให้เราไปถึงจุดนี้ได้เร็วนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับราคาเห็นไหมครับ บางคนต้องการส่งลูกไปเรียนอินเตอร์อ้าวแล้วอินเตอร์ ราคาเท่าไหร่ จุดหมายที่จะไปเห็นไหมครับ บางคนต้องการมีบ้าน ที่ใหญ่ขึ้นราคาเท่าไหร่ ไม่อยากจะอยู่บ้านเช่า ไม่อยากจะอยู่คอนโดอยากอยู่บ้านเดี่ยวราคาเท่าไหร่ บางคนขับมอเตอร์ไซค์อยากจะมีรถ ที่กันฝนได้ที่มีความปลอดภัยมากขึ้นราคาที่ต้องจ่ายเท่าไหร่ เมื่อเราได้ต้นทุนนะครับราคาขึ้นแล้วนะครับว่าเราจะไปจากจุดที่หนึ่งไปจุดที่สองได้ไง เราต้องมีคอสเกิดขึ้นเท่าไหร่นะครับหลังจากนั้นคือทำไมครับ ข้อนี้สำคัญนะครับก็คือการ ตัดสินใจ ตัดสินใจที่จะลงมือกระทำจากจุดที่หนึ่งไปยังจุดที่สองอย่างมุ่งมั่นนะครับโดยมีคำถาม why เป็นตัวสะกดอยู่ ตรึงไปในจิตใต้สำนึกว่าทำไมล่ะทำไมต้องไปตรงจุดนั้น ย้ำคำถามนี้เยอะๆนะครับ ก่อนที่จะมาถึงข้อที่ห้านะครับ ว่าทำไมพี่น้องจะไปไปตรงจุดนั้นนะครับ ถ้าแบบจะลองลองดูรับรองไม่ได้ผลนะครับล้มเหลวแน่นอน เหมือนที่กล่าวไว้แล้วว่าเครื่องบินถ้าจะ take off ขึ้นกัปตันต้องดันคันเร่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ไม่มีการลองลองดูว่าขึ้นไหม นะครับ ข้อต่อไปนะครับเมื่อเราตัดสินใจแล้วนะครับ ข้อที่หกเราต้องมี พันธสัญญา กับตัวเราเองนะครับ กับตัวเราเองว่าพันธสัญญาที่เราจะให้ไว้กับตัวเราในการที่จะเดินจากจุดหนึ่งไปตรงจุดสองเนี่ย เข้มข้นมากขนาดไหน ถ้าเข้มข้นมากพอนะครับพี่น้องจะมีวินัยสูงมาก ตื่นขึ้นมาพี่น้องจะมี พลังสูงมากในการขับเคลื่อนนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีพันธสัญญามันจะลอยๆตื่นขึ้นมาเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ถูกดึงกลับไปจุดที่มันมีความสบายๆแบบเดิมๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ และนี่เป็นเหตุผลว่าคนที่จะประสบความสำเร็จมันยาก เพราะมันมีอะไรสบายๆล่ออยู่เยอะ นะครับ โอเคครับมาถึงจุดที่หกนะครับข้อที่เจ็ดนะครับ หลังจากพันธสัญญาแล้วนะครับว่าเรามุ่งมั่นทำจริงๆแล้วเราต้องมี การวางแผนนะครับ ตรงนี้แหละครับเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราจะต้องแตกลายออกมาว่าทำยังไงให้ได้ สี่หมื่น ต่อเดือน ผ่านระบบออนไลน์ และจะทำให้พี่น้องนะครับเดินอย่างเป็น step เป็นขั้นเป็นตอน นะครับ แต่สิ่งที่จะขาดไม่ได้นะครับสิ่งนี้นะครับ ข้อที่แปดนะครับ ก็คือเรา คือ คน ขับ ระบบทั้งหมดนี้นะครับเราควบคุม เมื่อพี่น้องตัดสินใจแล้วว่าทำไมถึงจะทำเมื่อพี่น้องตัดสินใจแล้วว่าราคาคอสมันเท่าไหร่ เมื่อพี่น้องตัดสินใจลงมือกระทำแล้วมีพันธสัญญานะครับมีแผนงานที่เรียบร้อยนะครับ พี่น้องจะต้อง เป็นคนที่ควบคุมเองทั้งหมดนะครับและไม่มีการโทษคนโน้นคนนี้คนนั้นเพราะเราเป็นคนควบคุมเอง เราต้องการไปตรงจุดนี้ด้วยตัวของเราเอง และคนอื่นไม่สามารถที่จะเอาตัวเราไปตรงจุดนี้ได้นอกจากตัวเราเองเรารู้ดีที่สุด จิตใต้สำนึก เป็น ตัวควบคุมทั้งหมด เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการธุรกิจออนไลน์หรือธุรกิจใดๆก็แล้วแต่หากเกิดอะไรขึ้นมา เขาจะดูที่ตัวเอง จะไม่มีชี้นิ้วไปคนโน้นคนนี้คนนั้นมันเพราะอย่างนู้นเพราะอย่างนี้เพราะอย่างนั้น เราเป็นคนรับผิดชอบ ตัวเราเอง นะครับและสิ่งนี้จะทำให้พี่น้องเนี่ยมีองค์ประกอบทั้งหมดที่จะทำให้ระบบสำเร็จขึ้นมาได้ และคนที่ประสบผลสำเร็จแล้วนะครับมีสิ่งนี้ด้วยกันหมดเลยนะครับครับให้พี่น้องนะครับจับกระดาษปากกาขึ้นมานะครับแล้วก็ลงมือเขียนนะครับในคืนนี้เลยนะครับเพราะมันเป็นชีวิตของพี่น้องเองนะครับแล้วก็เป้าหมายนี้ก็จะทำให้พี่น้องขับเคลื่อนไปอีกระดับหนึ่งและก็จะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับจะมีศักยภาพประสิทธิภาพสูงกว่าผู้อื่นนะครับ แต่ถ้าพี่น้องเฉยๆนะครับ พี่น้องยังอยู่ใน comfort zone อยู่แล้วก็ยังไม่เดือดไม่ร้อนเพราะว่ามันยังไม่กระทบแต่เมื่อมันกระทบในอนาคตนะครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องวางแผนเสริมไว้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง เขียนนะครับรายละเอียดว่าทำไมเราต้องไป ปัญหาที่เรามีอยู่ปัจจุบันนี้มันคืออะไรจะแก้ปัญหานั้นได้ยังไงจะไปตรงจุดใหม่ได้ยังไงนะครับแล้วก็ ต้นทุนในการที่จะไปตรงจุดนั้นเท่าไหร่ยังไงนะครับ ตัดสินใจ มีพันธสัญญา วางแผน แล้วก็เรา เป็นผู้รับผิดชอบตัวเราเองทั้งหมด เราไม่สามารถที่ชี้นิ้วไปบอกคนนั้นคนนี้ ไปว่าคนนั้นคนนี้วิจารณ์คนนั้นคนนี้ไม่ได้แต่เราคือผู้รับผิดชอบตัวเราเอง ตามแผนงานนั้นนะครับเครื่องบินเวลา take off ไปแล้วมันอาจจะไปเจอหลุมอากาศ หรืออาจจะไปเจอ การปั่นป่วนของสภาพอากาศนะครับสุดท้ายกัปตันต้องเอา เครื่องไปถึงจุดหมายให้ได้ ไม่มีการล้มเลิกระหว่างทางเห็นไหมครับ สิ่งนี้นะครับวันนี้เป็นเกร็ดนะครับที่เราต้องการจะสื่อสารให้ พี่น้องนะครับในกลุ่ม Automate Income หรือ AI นะครับได้นำไปปฏิบัตินะครับกับชีวิตจริงนะครับและหากปฏิบัติกับชีวิตจริงได้นะครับพี่น้องจะ ได้ประโยชน์มากนะครับกับตัวของพี่น้องเองนะครับแล้วก็จะยกระดับพี่น้องขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับ ก็ วันนี้นะครับผมพิทักษ์ AI หรือโค้ชต้นนะครับต้องขอกลับลาไปก่อนนะครับหากพี่น้องคนไหนต้องการที่จะเข้ามาอบรมนะครับในคอร์ส Automate Income นะครับเข้ามาที่ ไลน์ แอท พิทักษ์ AI พิมพ์ ไอ เอ็ม นะครับเราก็จะมีการฝึกระบบ พวกนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีระบบออนไลน์เสริมเข้าไปเพื่อที่จะ generate เม็ดเงินออกมาเข้าสู่ จุดสองนะครับ ครับวันนี้ต้องขออนุญาตกลับลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ